เหมราช บทที่ 51 คำพูดของปลวี เปรียบประดุจระเบิดเวลามหาประลัยที่หล่นตูมลงมาท่ามกลางความไม่คาดฝัน มีผลให้ทุกคนในที่นั้นแน่นิ่งราวถูกสาปและมองมาที่หล่อนเป็นตาเดียวกันหากแต่ปลวีไม่มีทีท่าสะทกสะท้าน ลืมแม้แต่ว่าตัวเองยังไม่ได้แต่งตัวเรียบร้อยและซ่อนร่างอยู่ในเสื้อคลุมของแอนดรู ผู้ซึ่งในยามนี้ถูกต้อนจนเกือบจนมุมปลวีจะยอมไม่ได้เป็นอันขาด ปลวีถอยไปให้ผมจัดการเอง แอนดรูพยายามกันหญิงสาวออกไปให้พ้นทางเพียงเท่านี้เขาก็ซาบซึ้งเหลือที่จะกล่าวไม่เสียแรงเลยที่เขาให้หัวใจกับหล่อนทั้งหัวใจและวิญญาณ คุณทำไม่ได้หรอกแค่นี้ยังไม่เห็นอีกหรือว่าพวกเขาเตรียมจัดการกับคุณให้เสร็จสิ้นเขาไม่ถือหรอกว่าคุณเป็นน้องชายเขา ริมฝีปากเหยียดยิ้มในตาดุ ก็เอาสิเราต่างก็มีไพ่เต็งอยู่ในมือแต่บอกซะก่อนเกมนี้ฉันไม่ยอมให้แอนดรูแพ้แน่ ปลวี ถ้าแอนดรูถูกจับชู้รักของคุณลีเมก็จะไม่รอดเหมือนกันเราจะต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้ตอนนี้ว่าจะเลิกแล้วต่อกันหรือไม่ ในตาคม ฉายเหมือนแสงเรดาร์เคลื่อนมองคนทั้งสองกลับไปกลับมา ปลวีไม่ใช่คนอ่อนแอ หล่อนสามารถปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ลีเมเสียอีกเป็นฝ่ายตกตะลึงกับคำกล่าวหาของปลวีที่มีต่อจามอนเขาเองหรือที่วางแผนฆ่าพี่ชายของตัวเอง ไม่จริงฉันไม่เชื่อแกโกหกสิ่งที่พูดออกมามีพยานหลักฐานอะไรสงหรือมันจะมาเป็นพยานให้มันเป็นคนของฉันมันเป็นเพื่อนกับเจมหนังตัวดีแกไม่ต้องมาทำขู่ ปลวีไม่ได้ขู่แอนดรูแทรกขึ้นมาบ้างไอ้สงอาจเป็นคนของแกแต่ไอ้ไม้ยังอยู่เชื่อได้ว่ามันต้องพูดแน่นอน จามอนค่อยหายใจคล่องขึ้น กล้าดีก็ไปตามไอ้ไม้มาสิป่านนี้มันสำราญอยู่ที่เม็กซิโกสบายไปแล้วไม่กลับมาให้โง่หรอก แน่ใจหรือว่าไอ้ไม้อยู่เม็กซิโกแอนดรูจับไหล่ปลวีไว้ด้วยมือทั้งสองข้างขณะที่พูดเขาเริ่มมีกำลังใจขึ้นมาบ้างเมื่อมีปลวีเป็นพวก ตอนแกไปหาเจ้าอินทวงศ์ไม่เห็นหรอกหรือว่าไอ้ไม้มันคุมบ่อนอยู่ข้างล่างอยู่เม็กซิโกไม่มีใครรู้จักสู้อยู่กับเพื่อนเก่าๆในบ่อนไม่ดีกว่าหรือ แววตาปลวีฉายแววเยาะหยันขณะที่พูด ถ้าไอ้ไหมอยู่ในบ่อนจริงพยานสำคัญปากนี้ฉันสามารถเรียกตัวมายืนยันได้ทุกเวลารับรองเจ้าอินทวงศ์ไม่ขัดฉันแน่ ทำไม ลีเมถามอย่างหวาดระแวงปลวีหัวเราะออกมาทันที เพราะเขาเป็นพ่อของฉัน แอนดรูหมุนตัวปารวีเข้ามาหาเขาในทันทีที่จามอนและลีเมพ้นไปจากห้อง เขากอดหล่อนแน่นชั่วอึดใจก่อนจะปล่อยและจ้องลึกในดวงตา คุณทำอย่างนั้นทำไม ปารวีมองตอบเขาดวงตาดำขลับในกรอบล้อมของขนตายาวไม่มีความอ่อนหวานหากอ่อนโยนลงเล็กน้อย คุณเป็นลูกน้องคุณพ่อฉัน หล่อนเลือกคำพูดที่ฟังไม่ระคายหูมากนักแต่ก็ทำให้แอนดรูหน้าแดงตลอดใบหูเขาหลบตาอย่างละอาย ผมไม่ใช่คนดีดูเหมือนผมเคยบอกคุณแล้ว ปารวีถอนใจยาวทุกสิ่งทุกอย่างในโลกถูกลิขิตมาแล้วเราไม่มีสิทธิ์เลือกเองได้เลย มาจนถึงวันนี้ฉันเพิ่งรู้ความจริงว่าคุณพ่อฉันไม่ใช่คนดี หล่อนพูดคล้ายรำพึงเสียใจนั่นเป็นของแน่แต่ไม่มีน้ำตาที่จะร้องหล่อนจะต้องร้องไห้เพื่ออะไรในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วเป็นไปแล้วบางทีมันอาจเป็นเช่นนี้ก่อนหล่อนเกิดเสียอีก เขาสั่งให้คุณทำงานอย่างนั้นหรือ ทำอะไร ฆ่าเจ้าสัว มือที่เกาะไหล่เอาไว้ตกลงข้างกายเขาไม่ควรนำความสกปรกไปแปดเปื้อนหล่อน ตอบสิคะแอนดรูตอบอย่างลูกผู้ชายให้ฉันฟัง ใช่แต่ผมทำงานพลาดเจ้าสัวไม่ตายกระสุนไปถูกคนสนิทของเขาแทนก็อย่างที่คุณรู้มาแล้วผมถึงต้องถูกเนรเทศมาไกลลิบ เขาต้องการปิดปากคุณ ถ้าเขาทำเช่นนั้นจริงผมคงไม่มีโอกาสมายืนคุยกับคุณอย่างนี้ คุณกำลังแก้ตัวให้เขาฉันคิดว่าฉันรู้จักคุณพ่อดีเขาเป็นคนที่ไม่ยอมปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างคาราคาซังจะทำอะไรก็ต้องทำให้เสร็จเรื่องถ้าเดาไม่ผิดคุณพ่อคงให้คุณสานต่องานนี้ให้จบเจ้าสัวจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้ ปลวี หล่อนเดินเลี่ยงจากเขาไปนั่งที่เก้าอี้กระชับเสื้อคลุมให้แน่นขึ้นด้วยสายผูกเอวเพราะความหนาวเยือกเย็นที่จู่โจมเข้ามาอย่างไม่รู้ตัว ทำไมคุณพูดอย่างนั้น เพราะฉันรู้จักคุณพ่อดีแม้ว่าเราจะไม่สนิทกันเลยคุณเองก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าที่ฉันพูดเป็นเรื่องไม่จริง แอนดรูนิ่งอึ้งท่าทางของเขาทำให้หญิงสาวถอนใจคุณจะทำหรือ เป็นคำถามเรียบง่ายธรรมดาแต่ยากแก่การโต้ตอบเป็นอย่างยิ่ง แอนดรูกลืนน้ำลายด้วยความยากเย็น ผมไม่มีทางเลือกเลยเขาไม่ปล่อยผมไว้เหมือนกันคุณไม่เคยรู้ใช่ไหมว่าคุณพ่อคุณมีอิทธิพลมากแค่ไหน ปลวีส่ายหน้าช้าๆฉันรู้แต่ว่าคนเราทุกคนมีทางเลือกว่าจะยอมตายอย่างมีศักดิ์ศรีหรือไม่ฉันเองก็อยากฆ่าคนวันละหลายร้อยหนแต่ถ้าโอกาสมีจริงฉันไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้ไหมแต่ก็ไม่แน่ในเมื่อฉันเป็นสายเลือดเดียวกับเขาความเหี้ยมโหดเราควรจะมีไม่มากไม่น้อยกว่ากันเท่าไหร่นัก คุณทำไม่ได้หรอกปลวีเพราะใจคุณยังอ่อนยังมีเหตุผลผมไม่ใช่คนที่คุณรักแต่คุณก็พร้อมที่จะลุกขึ้นยืนปกป้องคุณให้ผมยิ่งกว่าความรักเพราะความรักยังมีวันจืดจางแต่สิ่งที่คุณมอบให้ผมวันนี้มันจะยังคงอยู่ต่อไปจนกว่าเราจะตายจากกัน รอยยิ้มเลือนๆปรากฏบนใบหน้าของปลวีเหมือนรูปภาพงดงามที่สุดเท่าที่แอนดรูเคยเห็น คุณจะเป็นอย่างไรก็ตามฉันดีใจที่มองเห็นด้านที่ดีที่สุดของคุณ และขอย้ำว่าฉันไม่เคยเสียใจเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเรา เสียงเคาะประตูห้องดังขึ้นอีกครั้งแววตาแอนดรูมีความระแวงแต่ปลวีเอ่ยว่า คราวนี้คงเป็นเมดเอาผ้ามาส่ง หล่อนเดาได้ถูกต้อง แอนดรูเดินไปเปิดประตูและเดินกลับมาพร้อมด้วยเสื้อผ้าที่ซักรีดสะอาดแล้ว ขอบคุณค่ะค่ำแล้วฉันควรกลับบ้านเสียทีคุณช่วยโทรบอกคุณพ่อฉันด้วยว่าเราจะไปพบท่านพรุ่งนี้แล้วคุณช่วยมารับฉันด้วย จะให้ผมไปรับคุณที่ไหนแอนดรูถามอย่างสงสัยปลวียักไหล่เล็กน้อย บ้านที่ฉันอยู่ตอนนี้บ้านคุณปุรณินไงคะ ชายหนุ่มชะงักท่าทางเริ่มลังเล จะดีหรือ ไหนบอกว่าคุณไม่กลัวคุณลีเมและจามอน แต่ผมคิดว่า ไม่ต้องคิดหรอกค่ะเขาทั้งสองคนก็รู้แล้วว่าเรารู้จักกันไม่เห็นต้องหลบซ่อนอะไรฉันเชื่อว่าเขาไม่กล้าทำอะไรคุณแน่ แต่ปุรณิน คนคนนั้นเขามีเรื่องอื่นที่น่าสนใจมากกว่าอยู่แล้วดีเหมือนกันเขาจะได้รู้จักคุณเสียทีเอาละค่ะฉันจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเสียที หอบเสื้อผ้าเตรียมเดินเข้าห้องน้ำแต่ความคิดบางอย่างแล่นวาบสู่สมอง ปลวียืนนิ่งขึงก่อนเหลียวกลับมาทางแอนดรูถามละล่ำละลักว่า บอกหน่อยสิคะคนที่คุณยิงผิดตัวเขาเป็นใครกันแน่ มือขวาเจ้าสัวปลวีผมเสียใจจริงๆเสียใจมาจนถึงทุกวันนี้ไม่รู้ผีบ้าซาตานตัวไหนดลใจให้ผมรับทำงานชั่วเช่นนี้ผมโลภเกินไปผมอยากมีเงินเหมือนคนอื่นๆ ในขณะที่แอนดรูพร่ำพูดปลวีไม่ได้สนใจฟังเลยหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เคยสนใจไหลทะลักเข้ามาหาเหมือนทำนบน้ำที่พังกระจายคำพูดของขจารินที่เล่าให้หล่อนฟังในโรงพยาบาลกลับมาสู่ความทรงจำอีกครั้ง อากงคุณตาฉันทำงานให้คุณพ่อของคุณปุรณิน คำพูดประโยคนั้นช่างสอดคล้องกับการอธิบายของปุรณินนักทีเดียว ผมสงสารขจารินเพราะป่านนี้เขายังไม่รู้เลยว่าคุณตาของเขาเสียชีวิตแล้วคุณตาของขจารินคืออากูพิพิธที่คุณรู้จักดีอยู่แล้วไงล่ะ พิพิธคนที่เลือกหล่อนมาทำหน้าที่เลขาให้ปุรณินปลวีรู้สึกหายใจขัดเมื่อถามแอนดรูว่า คนที่คุณยิงเขาตายชื่อพิพิธใช่ไหม จามอนขับรถเร็วยังไม่กลัวถูกจับเขาทั้งโมโหกลัดกลุ้มและหวาดกลัว อีกทั้งคุมสติไม่อยู่เมื่อลีเมร้องไห้กระซิกมาตลอดทาง หล่อนด่าว่าเขาสาดเสียเทเสียเมื่อรู้ความจริงว่าเขาจ้างไหมผลักเจ้าสัวตกจากเนินหน้าโรงพยาบาลราวกับว่าหล่อนรักผัวของหล่อนเต็มประดาจามอนได้แต่กัดกรามแน่นรู้สึกเจ็บลึกๆในใจถ้าไม่เพราะรักหล่อนเหลือล้นเขาจะทำไปทำไมในเมื่อพี่ชายก็มีบุญคุณอยู่ไม่น้อยทว่าคนอย่างเขามีเวรมีกรรมที่หลงรักผู้หญิงคนนี้จนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นแต่ดูเหมือนหล่อนจะไม่พยายามเข้าใจเอาเสียเลย หยุดสักทีได้ไหมคุณริวได้โปรดเถอะฉันกำลังจะเป็นบ้าอยู่แล้ว เธอจะเป็นบ้าแล้วฉันล่ะไม่นึกเลยจริงๆว่าเธอจะเลวได้ถึงเพียงนี้เขาเป็นพี่ชายเธอนะ ทำกับเขาอย่างนั้นและโยนความผิดให้คนอื่นนี่ถ้าหนังนั่นไม่พูดฉันก็คงเข้าใจว่าไอ้ปีเตอร์ผิดจนตายเธอนะเธอ เพราะใครคุณริวฉันทำอย่างนี้เพราะใครเธอทนคนไม่สมประกอบอย่างนี้ได้หรือชีวิตทั้งชีวิตที่ต้องจมปลักอยู่กับเขาฉันหาทางออกให้ยังว่าไม่ดีอีก ทางออกอย่างโหดร้ายนะสิชีวิตคนนะเจมไม่ใช่มดปลวกคนที่เกือบเป็นพ่อเธอก็ได้ หยุดที จามอนตวาดเหงื่อซึมทั้งที่ไอเย็นในรถชุ่มฉ่ำหล่อนไม่เห็นใจเขาจริงๆฉันเลวนักเธอก็ไปสิไปเสียจากฉันหาคนใหม่ที่เขาดีบริสุทธิ์ไม่แปดเปื้อนอะไรเลยฉันรู้แล้วว่าฉันทำผิดแต่จะให้ว่าอย่างไรในเมื่อฉันทำไปแล้วทุกอย่างมันจะกลับไปจุดเริ่มต้นอีกไม่ได้แล้ว ทำไมเธอไม่คิดว่าเฮียเขาทำบุญมาแค่นั้นถึงฉันไม่ทำเขาก็อาจโดนรถราชนเป็นเจ้าชายนิทราเหมือนอย่างนี้ก็ได้ เขาโดนอย่างนั้นฉันจะไม่เสียใจเท่าเธอเป็นคนทำรู้ไหมเธอเป็นคนสุดท้ายที่ฉันคิดว่าจะทำเรื่องร้ายๆอย่างนี้ได้ลงคอที่น่าเจ็บใจก็คือไอ้สงรู้นางนั่นรู้รู้ไหมเจมเธอจะมีอันตรายนะ ในที่สุดเธอก็ห่วงฉัน จามอนครางค่อยมีสติขึ้นบ้างเล็กน้อย ไม่เสียแรงที่ฉันทำทุกอย่างเพื่อเธอคุณริว ลีเมพยายามเช็ดน้ำตาจนแห้งใกล้บ้านเข้าไปทุกทีหล่อนไม่อยากให้มีคนสงสัยซกเตียงยกไว้เถอะเพราะมันไม่ยอมเปิดปากเท่าไหร่แต่อาคังนี่สิช่างมองค้นคว้านักแม่ผิดปกติไปหน่อยเดียวเขาจะรู้ได้ทันทีลีเมรีบหยิบตลับแป้งจากกระเป๋าหล่อนไม่อยากให้ลูกชายถามว่า แม่ร้องไห้มาเหรอใครเป็นคนทำแม่ ฉันไม่ต้องการให้เธอมาทำมากมายถึงเพียงนี้ยังไงฉันก็ว่าเธอผิดเพราะไหนๆเราก็ทนมาจนป่านนี้แล้วเจ้าสัวใช่ว่าเขาจะมาบ่อยๆและเขาก็ไม่เคยมาตอแหย่ฉันพูดไปตามจริงฉันมีผัวคนเดียวก็คือเธอ เราหยุดพูดเรื่องนี้ดีไหมฉันรับผิดแล้วฉันภาวนาทุกค่ำคืนให้เฮียฟื้นมาเร็วๆฉันจะสารภาพกับเขาเองเขาจะโกรธจะเกลียดฉันก็ไม่ว่า บ้าหรือเปล่า ลีเมเอะอะลั่นอยู่ในรถทำไมต้องสารภาพอยากเข้าคุกนักหรือไง ถึงไม่สารภาพก็คงมีคนบอกผู้หญิงคนนั้นฉันไม่ไว้ใจมันเลยพอมันบอกเป็นลูกสาวอินทวงศ์ฉันก็เชื่อทันทีท่าทางมันเย็นลึกเหมือนกัน มันมีอะไรกับตีเล็ก ลีเมเก็บตลับแป้งแล้วควานหาซองบุหรี่ขึ้นมาสูบ แข่กันมากด้วยไม่นึกว่าคนอย่างไอ้ตีเล็กจะรักนางนั่นขนาดนี้ท่าทางมันเหมือนจงอางหวงไข่กับพี่มันยังเกลียดเหมือนอะไรดีแต่มันยอมลงให้ปารวี นางนั่นเป็นลูกเจ้าอินทวงศ์ ว่าแต่บันส่งลูกสาวมาอยู่กับปุรณินทำไมนะในเมื่อพวกมันก็มีกินไป 3-4 ชั่วโคตรอยู่แล้วปารวีไม่ต้องทำงานก็ได้ มันก็อยากมีมากขึ้นนะสิ ลีเมอัดบุหรี่ลึกๆขณะครุ่นคิดในใจถึงได้วางแผนไว้หลายแผนจ้างคนยิงเจ้าสัวแต่ในเวลาเดียวกันก็ให้ลูกสาวตีสนิทปุรณินจับพลัดจับผลูได้กันสมบัติไม่มีกระจายเลยฉันอยากรู้นักว่าปุรณินเอานางคนนี้หรือยังหรือเขาไม่เอานางนี่ถึงวิ่งแรดไปหาตีเล็กแหมมันหยำฉาจริงๆน้ำนิ่งไหลลึก จามอนกัดกรามแน่นมันกำความลับของเรากล้าต่อรองเราซะด้วย ตราบใดที่เราไม่พูดเรื่องตีเล็กมันก็จะไม่พูดเรื่องของเธอโอ๊ยเจมเราจะต้องอยู่ในลักษณะนี้ไปนานแค่ไหนฉันจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว แต่เธอก็ต้องทนเพราะเราไม่มีทางเลือกจามอนเลี้ยวรถขึ้นเขาตรงไปยังคฤหาสน์ที่อาศัย นางปลวีมันเป็นงูพิษเราขยับตัวเมื่อไหร่มันจะฉกเราทันทีรอสักนิดนะคุณริวให้ฉันคิดหาทางซะก่อนฉันจะรีดพิษมันไม่ให้เหลือทีเดียว รถจอดหน้าตึกซึ่งเปิดไฟเพียงสลัวลีเมถึงกับขมวดคิ้วเมื่อลงจากรถ ทำไมถึงลืมเปิดไฟมืดอย่างนี้หกล้มตายชักอ้าวสงแกมานั่งทำไมมืดมืด จามอนเดินตามมาข้างหลังถึงแก่สะดุ้งสงจริงๆนั่งสูบบุหรี่รอที่โคนเสาหินอ่อนเมื่อลีเมทักฝ่ายนั้นค่อยๆลุกขึ้นยืนอย่างเกียจคร้าน ผมมารอคุณสองคน รอทำไม จามอนถามโดยมีลีเมเสริมอย่างหมั่นไส้เพราะรู้ดีว่าสงเองก็ล่วงรู้เหตุการณ์เกี่ยวกับเจ้าสัวด้วยเหมือนกัน นั่นสิรอทำไมหรือว่าอยากจะหาข่าวอะไรอีกล่ะ ผมไม่อยากรู้ข่าวอะไรของคุณสองคนหรอกเพราะรู้แล้วก็ไม่เห็นได้อะไรแต่ซกเตียงมันขอให้อยู่บอกคุณว่ามันกับเกี้ยมไปโรงพยาบาลพร้อมคุณปีเตอร์กับคุณคัง ใครเป็นอะไร ลีเมชักสังหรณ์ใจ บอกมาเร็วๆซงว่าใครเป็นอะไร คุณคังไม่สบายมากตื่นขึ้นมาในหูในตามองไม่เห็นคุณปีเตอร์เห็นท่าไม่ดีเลยขับรถพาน้องไปเองคุณแจนซกเตียงไอ้เกี้ยมก็ไปกันหมด สงพูดไม่ทันจบลีเมก็ร้องโหยหวนราวกับได้รับบาดเจ็บรุนแรง อาคังอาคังลูกแม่ สงสายหน้าโดยไม่พูดมากเขามองทั้งจามอนและลีเมอย่างตำหนิอยากพูดออกมาดังๆแต่ก็ไม่กล้า ห่วงลูกแล้วหายไปไหนกลับมาจนค่ำมืดนี่ถ้าลูกตายก็คงไม่ได้เห็นใจหรอก ใจเย็นๆคุณริวอาคังคงไม่เป็นอะไรมากหรอกนะปุรณินเขาอยู่บ้านเขาคงไม่ปล่อยให้น้องเป็นอะไรไปแน่นอน แต่อาคังไม่ใช่น้องแท้ๆอาคังเป็นอะไรไปเขาจะได้หมดทุกอย่างโธ่อาคัง เวลาหน้าสิวหน้าขวานยังคิดถึงเรื่องสมบัติกันอีกหรือ สงพูดโดยไม่เกรงใจเจ้าสัวมีอันเป็นไปเสียคนเขาก็เริ่มหมดความเกรงใจคนอื่นๆพูดมากน่ะสง จามอนเอ็ดอย่างไม่เต็มเสียงเพราะสงเป็นอีกคนที่รู้ความลับของเขา คุณริวยิ่งกำลังไม่สบายใจอยู่ขอความสงบหน่อยเถอะรู้ไหมเขาไปโรงพยาบาลไหน เกียมให้เบอร์โทรเอาไว้อยู่นี่ สงล้วงกระเป๋าหยิบกระดาษแผ่นเล็กๆออกมาส่งให้พลางกระซิบว่า บอกเลยนะคุณคังเป็นอะไรไปผมไม่ไว้คุณแน่ แกคิดว่าฉันทำอะไร จามอนเค้นเสียงถามขณะที่ลีเมยืนร้องไห้กระซิกอยู่อีกข้างหนึ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันขนาดเจ้าสัวยังไม่พ้นมือคุณแล้วคุณคังละคุณจะปล่อยไว้ทำไมจริงไหม ไอ้ซง จามอนตวาดลีเมเงยหน้าขึ้นทันทีแต่หล่อนไม่ทันได้ถามเพราะแสงไฟหน้ารถของปลาวีฉายกราดใกล้เข้ามาขณะเดียวกันกับที่สงเลื่อนตัวห่างออกไปพร้อมขู่เบาๆว่า อย่าลืมที่ผมพูดก็แล้วกัน